บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มจะพามาดูพลับพลึงบานค่ะ นี่ค่ะ พลับพลึง ป้าส้มไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นพวก พลับพลึงนี่แหละ มีกลิ่นหอมด้วย ปกติป้าส้มก็ไม่เคยรู้ว่าดอกพวกนี้มีกลิ่นหอม วันนี้ลองดมดูค่ะ กลิ่นหอม หอมอ่อนๆ ถ้าไม่ดมใกล้ๆก็ไม่ได้กลิ่นค่ะ
อ๋อระวังตรงท่อ <laughs> กั้นไว้เดี๋ยวเหยียบท่อ
สวยนะคะ ใครรู้ชื่อ ชนิดของเขาบอกป้าส้มด้วยนะคะ เขามีช่อเป็นมีดอกเป็นช่อเป็นกลุ่ม บานแล้วสวยเลยค่ะ แล้วยังมีดอกตูมอีกด้วยนะ นี่ไง นี่ไง ดอกตูมกำลังจะบานค่ะ อีกไม่นาน นี่ป้าส้มไม่ได้ดูแลเลี้ยงดูอะไรเขาเลยนะคะ เอาใส่ถังไว้เห็นไหมคะเนี่ยถังเนี่ย คือ ถอนมาจาก สวนที่ทำงานเขารื้อทิ้งอะค่ะ เสียดายก็เลยเก็บมาแล้วก็ใส่ถังไว้ เอาน้ำเติมไว้แค่นั้นแหละยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะ อยู่อย่างเงี้ยนานแล้วนะหลายเดือนแล้ว ปรากฏว่าวันนี้น้องออกดอกให้ชื่นชม ป้าส้มก็คงต้องดูแลเขาดีๆให้ดีกว่าเดิมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันนะ ในหย่อมน้ำตกนี่มีต้นอะไรบ้าง มีหลายต้นเลยที่อยากจะพาชมค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ต้นนี้จะเป็นข้าวพรรษาสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองป้าส้มเอามาจากบ้าน เขาขยายพันธุ์เร็วมาก หงเหินหรือข้าวพรรษาค่ะ ดอกสีเหลืองมีเยอะเลย อีกไม่นานตรงนี้ก็คงเป็นป่า นอกจากสีเหลืองแล้วยังมีสีอื่นด้วยนะ นี่ค่ะ มีสีขาวด้วย สีขาวนี่มาจาก บ้านไร่วังพยอม ยังขาดสีชมพูค่ะ เดี๋ยวต้องไปตามหาสีชมพู แล้วยังมีดอกแบบนี้ด้วยนะคะ ดอกแบบนี้สวย ดอก เข้าพรรษาเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์ค่ะ อันนี้เป็นดอกชมพู แล้วก็มีดอกชมพูอ่อนๆ แล้วก็มีดอกขาวค่ะ นี่ค่ะ ดอกขาว อันนี้เพิ่งลงค่ะ แต่เขาก็เริ่มแตกตาแตกหน่อแล้วนี่ นี่มีหน่อแล้ว อีกไม่นานคงสวยค่ะ เพิ่งลงไปจะยังไม่สวยเท่าไหร่ มีสีอ่อนสีเข้ม สวยค่ะ อีกไม่นานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าดอกเข้าพรรษา ต้นนี้สารพัดประโยชน์จริงๆเลยค่ะ โกฐจุฬา หรือผักชีช้าง ปลูกได้ทุกแบบทั้งทนแล้งทั้งทนน้ำค่ะ ปลูกได้หมดเลย ป้าส้มชอบมากเลย ไปใส่แกงปลาแกงอ่อมอย่างอีกได้อีกต่างหาก ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่ค่ะ อันนี้ก็ย้ายมาจากบ้านเหมือนกันมา เสียบไว้แถวนี้อีกไม่นานก็จะ เต็มแถวนี้แหละเนาะ แล้วยังมีอันนี้อีกนะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเล็บครุฑลังกาค่ะ เล็บครุฑลังกา ถ้าเขาโตงามดีใบเขาจะใช้เป็นถ้วยได้นี่ค่ะ อันนี้ยังถ้วยเล็กอยู่ ยังไม่โตเนาะ โตแล้วก็จะเป็นถ้วยใหญ่ได้ นี่ต้นอะไรนะ มีสีเงินสีทองสีนาคไหมคะ นี่ก็มาจากบ้านไร่วังพยอมเหมือนกัน กำลังแตกยอดใหม่สวยนะคะ ส่วนนี้เพิ่งเริ่มต้นค่ะ ยังไม่งามเท่าไหร่อีกไม่นาน จะงามแงะเลย ด้านหลังน้ำตกก็เป็นสวนหินนะคะ ลากันไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ